จุดนี้ก็จะมีปลาด้วยครับโอ้โหปลาเยอะมาก นี่คือน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ มาล่าลายเซ็นนะครับผม ลายเซ็นอุทยานนะครับทั้งหมด ทั้งหมดกี่อันไม่รู้แต่วันนี้มาที่เจ็ดสาวน้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเอาลายเซ็นกันดีกว่าไปไปกันเลย นี่จะเป็นน้องหมานะครับไปคอยต้อนรับ อากาศตอนนี้คือเย็นมาก ตอนนี้น่าจะติดลบยี่สิบองศานะครับอากาศตอนนี้ อากาศตอนนี้คือแบบแม่งโคตรหนาวอ่ะ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้านะครับ น้อง น้องหมาถึงกับยืนขดเลย ค่าเข้าคนละยี่สิบนะครับค่าจอดรถ ยี่ค่าจอดรถ สามสิบบาทค่าเข้ายี่สิบบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับมีทั้งหมดเจ็ดชั้น อ่าตามนี้เลย ชั้นที่หนึ่งก็จะประมาณนี้อ่าชั้นที่หนึ่ง ศูนย์จุดหก ความสูง ศูนย์จุดหก เมตรความกว้าง ยี่สิบสาม อ่า เดี๋ยวเราจะไป จ่ายตังเข้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่แซม โอเคไปกันเลย ถ่ายนะครับ อันนี้ลายเซ็นรูปอะไรครับเนี่ยมีมีรูปไหมตะกอ
ตะกองค่ะมีค่ะเดี๋ยวนะน้องช้างอยู่ในห้องน้ำอยู่
เดี๋ยวบอกมาเขาเซ็นอีกรอบก็ได้
ค่ะ น้องอยู่ในห้องน้ำ อ่า ให้มันแห้งก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ ชั้นที่หนึ่ง ร้อยสิบเมตรนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ลายเซ็นเรา รูปตะกอตะโกอะไรนะ รูปอะไรนะตะกออ่าครับผมผมจำไม่ได้แล้วรูปอะไรไม่รู้นี่ครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกัน วันนี้อากาศดีมากน้ำเยอะ โอเค อืมใช่น้ำเขียวตอนนี้น้ำโอ้โหวันนี้น้ำเยอะมากเลย ฝนน่าจะตกนะครับ เมื่อคืน น้ำเยอะมาก ดิ โอ้โหน้ำเขียว น้ำเขียวไม่ใช่แบบว่าน้ำสกปรกนะครับเป็น เป็นอย่างนี้เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วคือ สีมรกตใช่ โอ้โหบอกเลยน้ำเยอะมากสวย ใช่ไหม สวยเลย สวยเลยดูดิ ในจุดที่จุดที่ลึกนะครับห้ามลงเล่นเด็ดขาดตรงนี้คือเป็นจุดน้ำวนข้างล่าง ก็จะมีจุดเช็คอินนะครับ อ่าจริงๆเราอยู่ตรงโน้นโอเคไป ที่เป็นจุดน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับชื่อว่าการเหลือง นะครับผมก็จะมีประมาณนี้อ่าจุดเช็คอินจุดแรก ทางลงเล่นน้ำนะครับ สวยมากน้ำเยอะโอเค สวยเลยดูดิโอ้โห ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับเกือบเก้าโมงแล้วคือคนน้อยมาก นะครับ ไม่มีเลยแหละเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ อากาศร่มเย็นมาก เดี๋ยวเราไปดูสะพานเหล็กนะครับระหว่างกันระหว่างสระบุรีกับ นครราชสีมาใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะไม่มีอันนี้ด้วยล่องล่องแก่งอะไรล่องแก่งใช่ไหม
ก็มีไงที่บอกไงว่าตรงป้ายอ่ะ
อืม จะลงยังไง ลงไปทีละชั้นนี่เหรอไปถึงชั้นที่สี่ก็คว่ำเลย
เขาล่องแบบไหนล่ะ
<laughs> นะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดศึกเส้นศึกษาธรรมชาตินะครับ
ที่ฉันบอกว่าน้ำตกดงพญาเย็นอ่ะ
อืม อ่า จุดนี้เลย ตอนนี้เราอยู่จุดที่หนึ่งตรงนี้อ่า มีจุดศึกษา ธรรมชาติ ก็ไปเดินไปเดินกลับเนี่ยเนี่ยเดินไปเดินกลับ เดินมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กลับมาที่เดิม พูดง่ายๆคือ เดินริม
ฝนตกหรืออะไร
น้ำสะบัด พูดง่ายๆคือเดินริมแม่น้ำแหละ ครับ ก็จะเป็น ศาลนะครับของ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ครับ สาธุครับสาธุ
สะพานข้ามภาค
ปลอดภัย นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามฟากนะครับ
อุ้ยไปนี่ก็เป็น
สะพานดงพญาเย็นหนึ่งนี่สะพานข้ามใช่
ไปนี่ก็เป็นอีสานแล้ว
ใช่นี่พระอีสาน
อุ้ย
ใบไม้ใบไม้ นี่จะเป็นอ่า จุดข้ามนะครับข้ามฝั่งข้ามแดนสระบุรีแล้วก็นครราชสีมานะครับ สำหรับใครที่เคยมาก็น่าจะรู้ดีนะนี่เลยนี่เลย ข้ามแล้วนี่เฮ้ยนี่ราชสีมานะ ขี่ข้ามไป สระบุรีเลย <laughs> ข้ามอีกอ้าว นครราชสีมาแล้วนี่เลย <laughs> นี่ก็จะเป็นจุดศึกษาธรรมชาตินะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เดิน เดินมาชมแค่นี้เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมชุดมานะครับ มาแบบชุดเที่ยวเที่ยวแบบห้างเลยอะเออ การอาป่า เป็นศาสตร์จากญี่ปุ่นครับ คือการใช้การสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเพื่อผ่อนคลายจิตใจ อืมโอเค กอดด้วยนะครับ ประโยชน์ของความอาบป่าเพิ่มความแข็งแรง ช่วยลด ความดันโลหิตอ่าการมาป่าก็มีข้อดี แต่มาบ่อยก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะไม่สบาย นี่เป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ สวยไหมอ่า นี่เลย จุดเชนจุดแรกครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยสะพานข้ามแดนนะครับ เดินเลาะแม่น้ำนะเขาเรียก น้ำเย็นไหมโอ้โห น้ำเย็นมาก โอเค ไปกันต่อครับ ดูชั้นที่สองกันเลย ทางลัดเลาะนะครับ เดินริมข้างๆแม่น้ำ บรรยากาศก็จะแบบโอ้
ไม้เดินป่าให้ด้วยนะ
มีไม้เดินป่าด้วย ทางร่มรื่นเย็นครับ
มันไม่ควรเลยห้ามเล่น
อืม มันลึกก็ห้ามเล่น ตอนนี้ก็จะมืดหน่อยครับ เพราะว่า ปกคลุมไปด้วยป่านะครับตอนนี้ โห ต้นไม้ใหญ่ ต้องจะพัดมากับน้ำหรือเปล่าใช่ไหม น้ำป่าอะไรเงี้ยน่า น่ากลัวเนาะ เออ จำปีชินทรนะครับ ต้นจำปี แต่นี้เราเดินถึงชั้นที่สองนะครับ ใช่ไหมชั้นที่สองก็สามแหละตรงเนี้ย
ทำไมน้ำมันเป็นสี
เขียนมาแล้วกดไง ชั้นที่สองนะครับไกลหน่อยมองไม่เห็น
อ่ะเราต้องเดินลงข้างล่างตรงนู้น
ข้างบนก็มีข้างบนก็เดินได้ เดินข้างบนดีกว่าข้างล่าง
อ่ะตรงนี้
ข้างล่างก็เดินข้างบนก็เดินได้ ใช่ นี่เราเดินแค่ข้างแม่น้ำก็พอละข้างน้ำตกก็พอ เพราะว่าไม่ได้เตรียมชุดมา เตรียมไว้สำหรับเดินป่านะครับ นี่ชั้นที่สามใช่ตรงนี้ชั้นที่สามเมื่อกี้ชั้นที่สอง นี่ครับชั้นที่สาม ป้าย ลืมถ่ายชั้นที่สองให้ดูนึกว่าเป็นอันที่สาม เนี่ยสะพานไม้ไผ่
ถ้าตรงนี้
นี่ก็จะเป็นชั้นที่สี่นะครับ โอ้โห มาตอนนั้นยังไม่ร่มรื่นตอนนั้นยังมืดๆอยู่เลยมารอบนี้ สว่างมากเขาน่าจะเคลียร์ต้นไม้อะไรออกนะครับ เนี่ยชั้นที่สี่ครับจุดนี้จะเป็นจุดที่สวยที่สุดละ คือเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากเลยตรงนี้ เออตอนนี้เขาเคลียร์ป่าให้โล่งมากเนาะเขาเคลียร์ป่าโล่งนะใช่
เออเหมือน เออใช่เพราะว่าตอนที่เรามามัน
อ่ามืดตอนนั้นมืดเลย
ที่วันที่เราถ่ายรูปตรงนี้ได้ตรงนี้เลยเพราะมัน
อืม ใช่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำตกชั้นที่สี่แล้วเราจะเดินมาถึงแค่จุดนี้จุดเดียวพอเพราะว่าจะไปต่อนี่คือลึกแล้ว เดินไกลแล้วคือวันนี้เราไม่ได้พร้อมเดินไง ชั้นที่สี่เดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตรูปดีกว่าไป จุดนี้ก็จะมีปลาเลยครับโอ้โหปลาเยอะมาก เห็นไหมทุกคน น้ำเย็นมากตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับไปไปเลย โอ้ สวยมาก เวลาเราเดินกลับนะครับไปชั้นที่หนึ่งต่ออันนี้ก็จะเป็นจุดชั้นที่สี่นะครับ
เออเขา
จุดที่สวยที่สุดใช่น่าจะเข้าฝั่งเดียว
อ๋อแต่ถ้าวันที่ไม่ได้สงกรานต์เขาก็เปิด
อืม อ๋อ สวยมากผมเลย ทางเดินกลับเราก็จะไปทางปูนนะครับ เดินสบายออกขามาเยอะ โอเคไปกันต่อ สามสองอะไรนี่จะเป็นชั้นที่สอง จะเป็นชั้นที่สองนะครับนี่จะเสียงเครื่องตัดหญ้า นี่สวยไม่แพ้กัน ชั้นที่สองสวยมาก
ยากเป็นหลายเวียนเสียง
<coughs> กล่อง โอเคครับวันนี้ก็จะเป็นการมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอาจจะไปได้แค่สี่ชั้นครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผลัดกันเที่ยว บาย อ่าครับ ตกเจ็ดสาวน้อย สติ๊กเกอร์นะครับ